สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถแครี่กันนะครับผม คันนี้ ปีสิบเจ็ดนะครับผม ปีหนึ่งเจ็ดนะครับ ไมล์หกหมื่นเจ็ดร้อยกว่าโลเท่านั้นนะครับผม สีเดิมบางทั้งคันเลยนะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับผม เบาะเดิมนะครับ ไม่มีขาดนะครับผม พวงมาลัยใหม่เอี่ยมเลยครับผม คอนโซลสะอาด ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ สวยครับ พลาสติกบังแดดยังไม่แกะนะครับผม คันนี้จะเป็น เอ่อ หลังคาฟู้ดทรัคนะครับผม เป็นหลังคาแบบกันความร้อนนะครับผม ผูกภายในเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มีระบบไฟบ้านนะครับผม แล้วก็ แล้วก็ปูพื้นมีเนียมนะครับ เรียบร้อยนะครับผม ยางใหม่สี่เส้นนะครับ มีสเกิร์ตข้าง นะครับผม อันนี้เอาไปค้าขายได้เลยนะครับ ไมล์น้อยนะครับ ปีใหม่ไมล์น้อย คานหน้าเดิมนะครับ ตัว L อยู่นะครับ น็อตไม่ขยับ น้ำยาหล่อเย็นเรียบร้อยนะครับ ตัว R อยู่ เครื่องเดินเงียบนิ่งมากเลยครับผม ปีสิบเจ็ดนะครับ หกหมื่นโล ตกแต่งเพิ่มเติมเคาน์เตอร์เองได้เลยนะครับผม ครับ น็อตไม่มีขยับนะครับผม เราลองฟังเสียงเครื่องกันดูนะครับ เครื่องนิ่งมากเลยครับ แอร์เย็นฉ่ำ เบาะเดิมนะครับ คันนี้ปีสิบเจ็ดนะครับผม มีหลังคา ฟู้ดทรัคเรียบร้อยนะครับ อย่างดีนะครับ กันความร้อนนะครับ ผูกภายในเรียบร้อยนะครับ ปูพื้นมีเนียมเรียบร้อยนะครับ มีบันได ครับ มีกาบข้างนะครับ คันนี้ ปีสิบเจ็ด ไมล์หกหมื่นโล ราคานะครับ จะอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผม สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม หก เก้าพัน นะครับ ขอบคุณมากครับ